ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายนะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสร สีงามฮะ เรากำลังพูดคุยกันถึงชาวราศีมังกรฮะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้า มกราคมถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับของทุกปีฮะ แล้วก็ผู้มีลัคนา สถิตตรงราศีมังกรนะฮะราศีมังกรเป็น กลุ่มดาวนะฮะที่เรียกว่าแพะทะเล นะครับหัวเป็นแพะภูเขา นะฮะส่วนหางเป็นปลาฮะ เพราะฉะนั้นราศีมังกรจึง ลักษณะพิเศษนะฮะ กึ่งปัสสาวะราศี แล้วก็กึ่ง
อัมพุ
อัมพุ
ค่ะ
ราศีนะครับ คนราศีมังกรมักจะเป็นผู้ที่เคร่งครัดในระเบียบ การปฏิบัตินะฮะเหมาะสำหรับเป็น นักปฏิบัตินะครับมักจะประสบความสำเร็จตอนอายุ มากๆนะครับเลย
มากๆ
มัธยมวัยก็แล้วกัน นะแถวแถวมัชฌิมวัยแถวแถวนั้น
<laughs> ค่ะ
นะครับเราก็ยังมีดาวพระเคราะห์อีก หลายดวงนะฮะสองสามดวงที่จะต้อง
ค่ะ
พิจารณาพินิจพิเคราะห์นะฮะมาดูดาวพฤหัสบดีฮะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีตอนนี้กำลังโคจรอยู่ตรงระยะ ยี่สิบเอ็ด องศา ของกลุ่มดาวหญิงสาวฮะ
ค่ะ
ตรงราศีกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งภพตรงนี้นะฮะเป็นภพที่เก้านะครับอาจารย์ให้ความรู้เรื่องดาวพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วพฤหัสบดีในภพที่เก้านะฮะเชิญฮะ
ค่ะ พระฤหัสบดีเนี่ยมีหลายเกณฑ์นะคะพระฤหัสบดี อยู่ในภพที่เก้าเนี่ยเรียกว่าธรรมเกณฑ์นะคะเกณฑ์หลายเกณฑ์อย่างนี้ก็คือถ้าพระฤหัส กุมลัคนาเรียกโกมุตเกณฑ์นะคะพระฤหัสสี่เรียกปทุมเกณฑ์พระฤหัสเป็นห้าเรียกราชเกณฑ์นะคะพระฤหัสเป็นเก้าเรียกธรรมเกณฑ์นะคะธรรมเกณฑ์หมายความว่านะคะการชอบแสวงหาในเรื่องของธรรมะในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของความสำเร็จความเชื่อศาสนานะคะแล้วคำว่าสุภาหรือว่าธรรมเกณฑ์เนี่ยยังดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะคะพฤหัสเป็นเก้าเนี่ยดีทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะในทางโลกดีในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะทางธรรมดีในเรื่องของการปฏิบัติการสมาธิเรื่องศาสนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสเรียกว่าพฤหัสให้คุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคันลองวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะแล้วดีในเรื่องของการต่างประเทศนะคะต่างถิ่นแดนไกลความสำเร็จของผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรค่ะอาจารย์คะ
ครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นประธานฝ่าย
สุภเคราะห์
สุภเคราะห์นะฮะเราสมญานามพระพฤหัสว่าเป็นราชาแห่งเทพเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นจอมเทพนะฮะจอมฟ้านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีปกติก็จะเป็นพระเคราะห์ที่ให้คุณ
ค่ะ
นะฮะ พระพฤหัสในภพที่เก้าก็ดีเรื่อง ความรู้
ค่ะ
นะฮะระเบียบศีลธรรมจรรยา
ค่ะ
นะฮะการวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งนะฮะ ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนที่สามของคนราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
นะคือสหัชชะ
ค่ะ
สหัชชะคือพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด นะฮะเมื่อจรไปอยู่ในเรือนสุภะ
ค่ะ
นะอันนี้จะแปลยังไง
ค่ะ ก็สหัชชะสุภะนะคะ ความหมายของสหัชชะอาจารย์ได้ให้ความหมายไปแล้วนะคะ สุภะคือความสำเร็จนะคะ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตภายในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อความเป็นอยู่ภายในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็เข้ามาหานะคะ เข้ามาติดต่อเข้ามาหาคนแดนไกลเข้ามาหา หรือนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ประสบความสำเร็จได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพราะสุภะคือแดนไกลคือความสำเร็จนะคะ ก็จะบอกเลยว่าหนึ่งคือการเดินทางไกลนะคะ ไกลบ้าน สองนะคะ ญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามานะคะ มาหามาสู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวหรือภายในบ้านเนี่ยก็จะมีสมาชิกเนี่ยเยอะนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนาศีลธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้นก็อาจจะเดินทางไหว้พระนะคะ เอ่อ ประสบความสำเร็จ บุคคลในบ้านหรือญาติพี่น้องมีชื่อเสียงนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ มีผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จในเรื่องของการใช้วิชาความรู้ด้วยนะคะ เกณฑ์พิเศษของพฤหัสบดีเนี่ยมีอยู่ในเกณฑ์ห้าและเกณฑ์เก้านะคะ ถ้าเกณฑ์ห้าเนี่ยพฤหัสบดีเป็นห้านะคะ ก็จะถึงเกณฑ์พระอาทิตย์ที่อยู่ราศีมังกรนะคะ พฤหัสบดีผิวทัพและวิวันสิทธิโชคขมหันตามหิทธิปูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพฤหัสบดีเกณฑ์ถึงพระอาทิตย์เนี่ย ผู้ใหญ่ ก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร เปรียบเหมือนว่าครูบาอาจารย์ให้ความรู้กับศิษย์ให้ความอนุเคราะห์กับศิษย์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ให้การยอมรับ ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ให้ความมีหน้ามีตาและการความสำเร็จในเรื่องของเอ่ออาชีพนะคะ แล้วก็ความมั่นคงด้วย แต่พฤหัสอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งปรเกษตร ปรเกษตรคือความไม่มั่นคงนะคะ ไม่มั่นคงในที่นี้หมายถึงว่าการทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อใครทำเพื่อญาติพี่น้องทำเพื่อคนในบ้านทำเพื่อความสำเร็จต้องใช้คำว่าช้าๆได้พระเล่มงามเพราะฉะนั้นความสำเร็จเกิดได้จากความมุมานะวิริยะอุตสาหะการใช้สติปัญญาการใช้ความรู้เพื่อให้เกิดนะคะเพื่อให้เกิดเห็นเป็นรูปธรรมเห็นความสามารถและผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือแล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จกับคนลัคนาราศีมังกรนะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์และเป็นโชคดีของราศีมังกรค่ะอาจารย์คะ
ครับ พระพฤหัสบดีเป็นพระเคราะห์ที่ให้คุณ
ค่ะ
นะครับเมื่อไปอยู่ในราศีที่ให้คุณ
ค่ะ
ก็นำความสำเร็จนำผลประโยชน์นะฮะมาสู่ภพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของ เจ้าชะตานะครับเจ้าชะตาเป็นคนราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
พระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนที่สาม
ค่ะ
คือสาชะ
ค่ะ
นะฮะ เมื่อจรไปอยู่สุภะ
ค่ะ
นะครับคนใกล้ชิดพี่น้องเพื่อนฝูง นะครับ มิตรสหายที่สนิทชิดเชื้อก็น่าจะ ประสบโชคดี
ค่ะ
มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นได้
ค่ะ
นะฮะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเงินเดือน
ค่ะ
หรือประสบความสำเร็จ อย่างอื่นนะฮะ
ค่ะ
ตามที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งมีเกณฑ์พิเศษ นะให้คุณกับชาวราศี
มังกร
มังกร
ค่ะ
นะครับอีกประการหนึ่ง นะฮะสุภะยังหมายถึง การเดินทางไกลก็ได้
ค่ะ
นะครับ การ พัฒนาในการดำเนินชีวิตนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดก็น่าจะพัฒนา
ค่ะ
นะค่อยๆพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้น แต่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรสองเรือน
ค่ะ
นะฮะนอกจากเป็นเกษตรในราศีมีนหรือปกครองราศีมีนแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเป็นเกษตรในราศี
ธนูค่ะ
ธนู
ค่ะ
นะฮะซึ่งมีความหมายว่าวินาศนะ
ค่ะ
นะครับเมื่อมาอยู่ในภพสุภะจะทายยังไง
ค่ะวิสนะวินาศนะหรือวินาศเนี่ยนะคะความหมายก็คือวิบัติเสียหายนะคะความอึดอัดความไม่ชัดเจนนะคะการถูกกักขังการถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ การมีปัญหาในเมื่อภพที่สิบสองเนี่ยมาอยู่ที่ภพที่เก้าก็เรียกว่าวินาศสุภะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นความอึดอัดทั้งหลายเนี่ยก็จะมาเกิดอยู่ในเรือนที่เก้าคือสุภะนะคะวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตภายในบ้านนะคะก็ความเสียหายก็มาเกิดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณปิดบังไว้นะคะมันก็จะมาเกิดขึ้นตรงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะสิ่งที่ปิดบังไว้ละกันนะคะแต่ว่าเนื่องจากเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะก็จะให้ผลทางทางด้านสุภเคราะห์นะคะคือความอ่อนโยนนะคะก็จะบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทางไกลนะคะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วก็ ได้รับงานพิเศษได้มีผลงานพิเศษนะคะมา ให้ความสำเร็จกับเจ้าชะตานะคะกับเจ้าชะตาค่ะ
ครับก็จะนำมาซึ่งการปรับปรุงนะฮะวิถีการดำเนินชีวิตของชาวราศีมังกรให้ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเหลือเวลาอีกนะฮะไม่กี่นาทีนะฮะ เราก็จะมาพูดถึงพระเคราะห์อีกองค์หนึ่งคือพระมฤตยูฮะ
ค่ะ
มฤตยูนะครับ พระเคราะห์แห่งภัยอาเพศนะฮะ
ค่ะ
เป็นเจ้าเรือนที่สองของคนราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรือนที่สองคือ
กระดุมพระค่ะ
กระดุมพระคือ
การเงินการสะสมนะคะ
ทรัพย์สินเงินทองนะฮะตอนนี้ดาวมฤตยู
ค่ะ ค่ะ
ไปจรอยู่ตรงราศีเมษส่งผลกระทบกันทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
นะฮะมฤตยูในภพที่สี่
ค่ะ ค่ะ
ของคนราศีมังกรเนี่ยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
ครับ
มฤตยูเนี่ยทายภัยอาเพศให้ทายมฤตยูนะคะมฤตยูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนที่สองอย่างว่านะคะการสะสมการหารายได้นะคะการเงินของเจ้าชะตาเมื่อไปอยู่ในภพที่สี่เนี่ยก็จะใช้เงินไปเกี่ยวกับเรื่องของพันธุนั่นเองคือการ ตกแต่งการซ่อมแซมการบูรณะนะคะการซ่อมแซมเรื่องของในบ้านนะคะ ปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยดูแลสภาพรถยนต์นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของพันธุนั่นเองนะคะแล้วก็มฤตยูเนี่ยเป็นดาวภัยอาเพศมฤตยูอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะเกิดภัยอาเพศตรงนั้น ภัยก็คือภัยพิบัตินะคะอาเพศคือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะแต่ดาวมฤตยูเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของทางด้านการเปลี่ยนแปลงนะคะมฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์การโคจรของมฤตยูเนี่ยหนึ่งราศีใช้เวลาเจ็ดปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูยังอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยเจ็ดปีนะคะ ส่งความอึดอัดให้กับคนราศีมังกรในเรื่องของอะไรการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของหลักทรัพย์นะคะการดูแลซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขนะคะอย่างที่สองนะคะ เรื่องสุขภาพคนในบ้านบอกแล้วมฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นไปตรงไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพอนามัยนะคะ คนในบ้านมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนอกจากบ้านป่วยแล้วคนในบ้านก็ป่วยนะคะมีปัญหานะคะมีภัยมีอาเพศเกิดขึ้นในบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ระมัดระวังนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะการแบบเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเรื้อรังแบบหาสาเหตุไม่เจอแบบตรวจไม่พบเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นอะไรของคนในบ้านอย่าสันนิษฐานว่าเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าดูว่าสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้นนะคะต้องพบแพทย์นะคะเพราะมฤตยูเนี่ยสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นโรคเรื้อรังนะคะมฤตยูเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะต้องใช้กล้องนะคะเวลาเป็นอะไรหรือเวลาจะเกิดเนี่ยเราไม่ทราบสาเหตุเราไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วเวลาจะหายหรือเวลาจะ เกิดเวลาจะรู้เนี่ยมันใช้เวลานานเพราะมฤตยูเนี่ยมันหาไม่เจอนะคะบอกแล้วมันไม่มีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นเป็นโรคเรื้อรังได้นะคะใกล้หมอใกล้แพทย์ไว้ดีที่สุดนะคะการซ่อมบ้านซ่อมรถเพราะว่ามฤตยูเนี่ยอยู่เรือนอังคาร นะคะแล้วอังคารตอนนี้มาทับลัคคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าคนในบ้านเนี่ยก็มาอยู่กับคุณแล้ว คุณก็เสียเงินกับคนในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลรักษามฤตยูเป็นดาวบาปประเคราะห์พออยู่อังคารเป็นดาวบาปประเคราะห์คู่นี้เป็นคู่ทางอิทธิฤทธิ์นะคะอิทธิฤทธิ์ทางด้านอุบัติเหตุการเสียหายการแตกหักการมีการประสบภัยนั่นเองนะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแตกหักผ่าตัดนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะแล้วตอนนี้มฤตยูนะคะ มีดาวร่วมพระเคราะห์อีกองค์หนึ่งด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
นะครับองค์นี้อาจจะโคจรเร็ว
ค่ะ
นะฮะเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวมฤตยูหรือยูเรนัสนะฮะเป็นเจ้าเรือนที่สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าเรือนการเงินฮะ
ค่ะ
เมื่อดาวการเงินไปโคจรอยู่ในภพที่สี่
ค่ะ
ก็คือพันธุนะฮะพันธุคือบ้านที่ดิน
ค่ะ
ยวดยานพาหนะนะฮะรวมทั้งตัวบ้านแล้วก็คนภายในบ้านด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเงินทองก็ จะถูกใช้จ่ายไป
ใช้ไปค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน นะฮะมฤตยูนี่กลมๆไง
ค่ะ
นะฮะบ้านอาจจะรั่ว
หลังคารั่ว
อ่ากลมๆหรือยวดยาน
อ่าท่อน้ำอ่า
ยวดยานนะฮะอ่าเกิดปัญหา
ปล่องไฟ อ่า หลอดไฟอะไรเงี้ยก็ระวัง
นะครับเสีย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ก็มีหนทางที่จะต้องใช้เงิน
ค่ะ
นะฮะซึ่งแสวงหามาตรงราศีกุมนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะมาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นแล้ว
ค่ะ
นะบุคคลภายในบ้าน
ค่ะ
นะฮะก็คือพันธุ พันธุคือพ่อแม่
ค่ะ
นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเพราะนั้นก็ควรที่จะดูแล เอาใจใส่ท่านเป็นพิเศษหน่อย นะฮะในห่วงเวลานี้นะฮะห่วงเวลาที่มฤตยู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจรอยู่ในภพ พันธุ
ค่ะ
นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรนะฮะ
ค่ะ
ครับดำเนินชีวิตไปด้วยความระมัดระวังสุขุมรอบคอบนะครับท่านก็จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับวันนี้เราทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สุภัสสร สีงามและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ